สวัสดีเจ้า ป้าดาวจะมาพาผัดกะหล่ำเนาะผัดใส่หมู ผัดแบบบ้านๆนี่แหละเจ้า ไปเจ้าไปผัดกะหล่ำกันเนาะ ผัดกะหล่ำผัดกะหล่ำอีกอะ ผัดแบบบ้านๆนี่แหละเจ้า ผัดใส่หมูเนาะ เวลาผัดใส่หมูนี่ป้าป้าเป็นชอบ ผัดกะหล่ำผัดกะหล่ำ ต้องใจมือแล้วเจ้าเทใส่บ่ได้เดี๋ยวบางอัน จะหกเนาะ เพราะกะหล่ำมันเยอะ <coughs> บางคนก็ว่าโอ้อย่ามาใส่น้ำมันเยอะอย่ามาใส่หมูเยอะอีนะ ดูผักเจ้า กระมังใหญ่นั่นน่ะ มาเยอะแล้ว นี่แหละคือผัดใส่หมู ถ้าผัดใส่เกลือใส่น้ำปลาอันนั้นแถมอย่างหนึ่งเนาะ ซอสหอยเจ้า อยากได้เป็นอัน อันนั้นเนาะซอสหอยถ้าเป็นขวดเนี่ยมันออกยากนะอากาศเย็นนี่นะ ถ้าเทเขาใส่ถ้วยซ้ำห้าเจ้าเทเขาใส่ถ้วยมันก็ติดถ้วยเอี้ย เหมือนกันเลย เอาโชยุญี่ปุ่นใส่ไปอีกนิดนึง เครื่องปรุงป้าดาวใส่เพียงซอสหอยกับซีอิ๊วญี่ปุ่น โอ้ขอได้ใส่ซอสหอยกับอันซีอิ๊วญี่ปุ่นด้วยเจ้า ซีอิ๊วญี่ปุ่นมันจะหอมเนาะ กะหล่ำเอาผัดแบบใดก็อร่อย เอาผัดใส่เกลือมันยังอร่อยเลย ป้าดาวตำใส่ขวด ผงชูรสแล้วแต่ชอบเนาะ น้ำป้าดาวเยอะไปเรียบร้อยละ ผัดกะหล่ำต้องมีน้ำเจ้าเพราะว่ากินกับข้าวสวย จะกินกับข้าวนึ่งเจ้า เอาราดข้าวเนาะ ทำผัดเรานี่บอกควรให้เค็ม ถ้าเค็มนี่จะบ่อร่อย ทำกันดูเจ้า ช่วงเปิ่นหยุดสงกรานต์นี่ซื้อมาเลยกะหล่ำหัวใหญ่ๆซื้อหมูสามจั้นมาโตยผัดท่านเจ้า หุงข้าวหั่น แต่ไผถนัดกินกับข้าวนึ่งก็ได้ อร่อย ผัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า ผัดกะหล่ำใส่หมู ทำกันดูเนาะง่ายๆ เครื่องปรุงก็แล้วแต่ชอบ สูตรไผสูตรมันเนาะ ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ป้าดาวด้วยเน้อ จำได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ